สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง เมื่อกี้เจ๊แดงสรุปหวยไปแล้วนะคะนะแต่ว่ามีมาเพิ่มเติมเติมจากอาจารย์ร้อยล้านนะคะท่านผู้ชม เพิ่นสิมาให้ตัวใด เนาะค่ะ ไปฟังน้ำกันเพิ่นเพิ่มเติมมากค่ะท่านผู้ชม เพิ่มเติมมาให้เจ๊แดง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แดงด้วย เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์ร้อยล้าน
ครับ
ขอให้ได้ร้อยล้าน
ครับครับ สวัสดีครับพี่แดง
ค่ะสวัสดีค่ะพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวมาตัวไหนคะ
วันนี้เรามาฟันธงแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ฟันธงกันเลยเนาะ บางคนทักว่าไม่ใช่เจ้ามือหลอกเหรอหรือว่าโทรมาหลอก <laughs> คอมเมนต์คอมเมนต์ ว่าไงคะ เสียงขาดหายค่ะ ไม่มีเสียงค่ะ อ๋อ เสียงขาดค่ะ ไม่มีเสียง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชม สรุปหวยลงไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เพิ่มเติมตัวไหนคะ
เพิ่มเติม
ฟันธงให้
มาปู่มาตั้งแต่คืนคืนคืนวานแล้วเมื่อคืนนี้ไม่ได้ลงมา
อ๋อ อยู่ ปู่ใช่ไหม
ครับปู่ลงมาจากสวรรค์เลยนะ
ในร่างปู่
ของผมไม่ใช่ไม่ใช่ของเทียมนะของจริงนะครับผม
โอ้ แน่นะ
อืม เพราะว่ามันจะลงมารู้สึกว่าจะเป็นคืนที่หก
ค่ะ อืมหวยปู่เนาะไม่ใช่หวยคำนวณ ไม่ใช่หวยนั่งนะ
ไม่ใช่ของผมไม่ใช่หวยคำนวณที่จะผิดตัวเลขหรือว่าจะเหมือนอาจารย์คนอื่นเขานะ
อื ม ค่ะ
นี่หวยปู่ลงมาเข้าฝันให้
อืม
ตั้งแต่ต่องวดออกมาวันที่วันที่สามเริ่มวันที่สามพันลงมาจะมาต่องวดให้ หวยออกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองบางทีก็จะมาวันที่สองก็
อืม
รู้สึกว่างวดนี้จะมาวันที่สาม
ค่ะ
เพราะว่าผมบันทึกไว้ทุกวันครับ
โอเค โอ้
ของผมนะของจริงแต่ว่าผมเลยอยากให้
สิบห้าวันก็
แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี
สิบห้าวันก็จะสิบห้าตัวแล้วมั้งลงมาให้ไวเกิน
ของ ไม่
ให้รอบเดียวไม่ได้เหรอใกล้วันหวยออกน่ะ
<laughs> ไม่ได้เยอะมันไม่ได้เยอะปานนั้น
อ่า
มัน ผมจะเก็บไว้ข้อมูลคือวัน วันแรกคือวันที่สามวันจะเป็นคืนแรก
แต่ถูก
เป็นวันที่สาม
แต่ถูกทุกงวด อ่า
ครับผมเพิ่นมาให้เลย
โอเค โอเค
แต่ขออย่างเดียวให้ผมน่ะตีให้ได้เพราะมันเป็นปัญหาสวรรค์
ว่าไงคะ
ท่านไม่ได้มาบอกท่านไม่ได้มาบอกว่าตัวเลขนั้นตัวเลขนี้นะลูกเอาไปแทงไปมันไม่มีครับ
เอา เอาเอา ลอง ลองให้คนอื่นตีให้ด้วย ว่าไง ข้อมูล
คนอื่นตีไม่ได้ครับ
เหรอคะ โอ้
เออเดี๋ยวฟังฟังให้มันชัดๆนะเพราะว่า
จะจะ
เพราะว่ามันได้สัญญากับพ่อปู่ไว้ว่าเพิ่นบอกว่าปัญหาสวรรค์ตัวเลขมงคลเพิ่นให้ได้แต่ว่าเพิ่นไม่ให้ไปให้คนอื่นเขาตีถ้าให้คนอื่นเขาตีแล้วปู่จะลงมาหาเจ้าไม่ได้เพิ่นว่าอย่างนี้
อ้าวลองคุณตีคนเดียวอ้าวแปลคนเดียวมา
อืม เออแต่คนเดียวครับ
แบ่งปัน เอฟซี
เพราะมัน แบ่งปันมานี้รู้สึกว่าจะห้าหกเจ็ดปีแล้วนะ
ค่ะ
อืมที่เพิ่นให้ลงมาเพิ่นให้มาแต่ว่าเมื่อก่อนผมก็ให้มาถูกมาถูกมาอย่างที่ผมไปซัดไปในไลน์
ค่ะ
บอกพี่แดงว่ากระโดนปิดเฟซปิดอะไรมาทีนี้มาขอใหม่มามาเริ่มใหม่ว่าให้ออกแบ่งปันให้กับแก้เศรษฐกิจบ้านเมืองเราเนาะคนไทยเราก็แย่ช่วงช่วงโควิดอ่ะ
ค่ะค่ะ เอาลองบอกมาเลยค่ะถ้าถูกพวกเราก็ตามต่ออยู่แล้วเนาะ
โอเคฟังวันนี้เมื่อเมื่อคืนก่อนนี้มาเพราะเราคุยกันวันนั้นน่ะมันตีผิด
ฮะ
มันวางตำแหน่งผิด
อ้าวสรุปไปแล้วนะเนี่ย
มันตีถูกแล้วแต่วางตำแหน่งผิด ครับผม
สรุปไปแล้วนะเนี่ยให้ท่านผู้ชมไปแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อันอันนี้ไม่ไม่ไม่เป็นไรเราวันนี้ก็ทำคลิปมาแก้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 เพิ่มเติม
จ้ะ เพิ่มเติม เพิ่มเติมฟันธง
แค่ตัวเลขแค่สองตัวเองครับผมมันมันไม่ได้มาเป็นสิบ
ค่ะ โอเค
อ่าเอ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 าสามเอาสองตัวก่อนนะ
ค่ะ
เอาสองตัวล่างเลยเน้นให้เลยนะสองตัวล่างวันนี้ฟันธง
สองตัวล่าง
เพิ่นมาให้เพิ่นโมโหให้ว่าทำไมในความฝันของผมปู่ให้ไปแล้วทำไมถึง
อ๋อ
ถึงถึงถึงสลาดน้อยแพ้เพิ่นว่าคือว่าถ้าเป็นเรานี่เป็นเราคุยกันได้นี่คือว่าทำไมเจ้าโง่จัง
อ๋อ ตัวนั้นแปลผิดตัวนั้นแปลผิดคือยกเลิกไม่เอาใช่ไหม
ครับ ครับผมเพิ่นว่ามัน
เออสี่หนึ่งห้าหนึ่ง
มันตีได้แล้วมันวางผิดวางตำแหน่งผิด
ตัว ตัวไหนเนื้อที่สรุป
อย่างนี้เจ้าจะไปแบ่งปันได้ยังไงอย่างนี้
ตัวตัวไหนนะที่สรุปคลิปก่อนน่ะ สี่หนึ่งเหรอ
ที่ก่อนนั้นผมให้ ผมให้เป็นสิบสี่กับสิบห้าใช่ไหม
ใช่ใช่สี่หนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็ห้าห้าหกเอห้าสี่หนึ่งหกสี่หนึ่ง
เออ สิ เออ ผมจะ สี่หกหกสี่หนึ่งเนาะกับสิบสี่กับสิบห้าผมให้ไป
ใช่ ใช่ใช่
แต่ผมลงไปนั้นสิบสี่สิบห้าสิบหกแถวบนสามแถวล่างมีสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าแต่ว่าสิบสี่สิบห้าสิบหกนั้นผมตีถูกแล้วโอ้โหคนบอกตีถูกแล้วเจ้าทำไมถึงเอาลงไปไว้เอาไปไว้ตรงนั้นไว้ตรงนั้นมันก็ต้องไม่ได้ตังค์เพิ่นว่าอย่างนี้ความหมายในความฝันนะ
ใช่ อ๋อ อ่ะอ่ะ ว่ามา บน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 ล่างให้ตัวไหนคะ เอาล่าง
วันนี้พ่อฟันธงให้ว่าล่างตัวเดียวเม็ดเดียวแต่แค่กันไว้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้น
ล่าง อ๋อค่ะค่ะ
หนึ่งหกครับ
ล่างหนึ่งหก
วงเล็บไว้เลยเน้นเลย
หนึ่งหก
เออหนึ่งหกนี้
อ๋อ
อาจารย์มั่นใจว่าเพื่อเอาปัญหามาให้นั้นตัวนี้เจ้าจำไม่ได้เลยมันแทนเลขอะไร
อืม
อาจารย์คิดอ้าวไปเห็นแล้วเลขตัวนี้มันเคย
มันไม่ไปอยู่บนเหรอหนึ่งหนึ่งเขาบอกว่าไม่อยู่ล่างนะ
ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่แล้ว เพิ่นบอกว่าวางตำแหน่งผิดนี่มันต้องอยู่ข้างล่างครับผม
หนึ่ง เออทุกทุกหลายที่ให้ให้เจ๊แดงหกหนึ่งเก้าหนึ่งบน อ่า
อยู่ล่างครับผม
อยู่ล่างใช่ไหมหนึ่งหกตัวเดียวเลย
เออ หนึ่งหกตัวเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
หนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งหกหกหนึ่ง ฟันธง
เอ่อหกหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งล่างนี้
อืม
อาจารย์ผมนี่ฝันให้เลยบอก เอฟซี เลยว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม พร้อมที่จะโดนด่านะในคลิป
<laughs> ถ้าถ้าด่าก็ด่าพรุ่งนี้เอาลองดูลุ้นกันเนาะ
<laughs> ใครจะมีเฮติใครคนไหนจะเฮ
เออ เออแล้วมี แต่เอากันไว้ตัวตัวนี้กันไว้ตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
ผมกันไว้ในใจของผมถ้าจะเป็นก็แค่หนึ่งห้าครับ
ค่ะ อ๋อหนึ่งห้าใช่ไหมเออหนึ่งหนึ่งห้าก็โด่งดังเนาะ
เออ กันไว้แค่หนึ่งห้าแค่ แค่ให้ เอฟ ซี นี่แทงไว้หนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งไว้สัก
อื ม ล่างเนาะ
แค่เอาถุงคืนล่างนะครับผม
แล้วบนล่ะคะบนล่ะ
บนนี้ บนนี้น่าค่อนข้างจะว่าแต่เลขมันเป็นบนสามตัวปัญหาสามตัวนี่แต่ว่าสองตัวผมตีได้แล้ว
อืม
เอาสองตัวก่อนเนาะพี่
ค่ะค่ะ
เอาสองตัวก่อนนะ
ค่ะค่ะ
สองตัวนี้เก้าหก
เก้าหก
เอ่อเก้าหก
โอ้โห สวย อืม
เก้าหกความมั่นใจของผมนี่น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์
นะร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ผมกันให้นะกันไว้วงไว้เลยตัวเก้าหกนี่คือเด่นอ่ะพี่พี่เขียนไว้เด่นเลย
อืม ค่ะเด่นเลยวงกลมไว้เลย
แล้วก็เออเด่นแล้วก็ลองลองแปดหกครับ
ลองแปดหก
กันไว้ผมจะกันแต้มไว้ลดไว้แต้มหนึ่ง เพราะว่าปู่เพิ่นออกบอกนี่บางทีก็เป๊ะในปัญหาสวรรค์แต่บางทีก็จะลดแต้มหนึ่ง
โอ้ หวย หวยมันตรงข้ามกับหวยเจ๊แดงเลยนะหวยเจ๊แดงของคุณบนเนี่ยอยู่ล่างแล้วล่างมันอยู่บน
อืม
เนาะ
เอาเลย
<laughs> ใช่ตรงกันเลย
แต่ว่าหวย ไม่รู้ละถ้ามันออกพรุ่งนี้ไม่รู้ใครจะแน่กว่ากันทั้งนั้นนะ
<laughs> ที่จริงเขาซื้อเขาต้องซื้อบนล่างอยู่แล้วแหละแต่ว่าคุณฟันธงมาเขาก็ต้องหนัก
เออแต่ว่าแต่ว่าให้ซื้อบนล่างอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่า เอฟ ซี นะบอก เอฟ ซี นะเราต้องซื้อบนล่างกันไว้เพื่อไม่ให้ผิดพลาด
บนล่างอยู่แล้วแต่ว่าถ้าตัวไหนบนเขาก็จะหนักหน่อยล่างก็จะหนักหน่อยแล้วตัวอื่นก็เป็นตัวกันตัวรองอย่างเงี้ยแต่ต้องซื้อ
นั่นแหละเออ เออแต่ว่าแต่ว่า ตัวตัวที่หนักนี่ก็คือไอ้ไอ้ไอ้เก้าหกนี่หนักบน แล้วก็
อืม
แต่ว่าเราก็ขึ้นไปหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งก็แทงบนกันไว้นิดหน่อย
หลักร้อยล่ะคะหลักร้อย ให้หลักร้อยมาหน่อย
หลักร้อยนี้ เด่นสุดๆหลักร้อยนี้ ศูนย์เก้าหกครับ
โอ้โหถูกใจเจ๊แดงมาก เจ๊แดงเล่น หลักร้อยศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะ เนาะ
ทีนี้ตัวสำรองนะ ศูนย์แปดหกกับพี่แดง
ศูนย์แปดหก
กับศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์ แปด
เด่นให้เขาเลยวงวงเล็บไว้ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลย
วงตัวไหนคะ
ถ้าใครมีตังค์
วงตัวไหน
ฮะ
สามตัวเนี้ย
วง
ศูนย์
วงตัวศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหกเนาะ
ครับผมวงเด่นสุดๆว่างั้นเถอะ
โอ้ ถูกกับหวยคนโคราชให้แปดหกเก้าหกมา
เหรอหวยดังเหรอมันจะอั้นหรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่านี่นะ
ใช่ ไม่คน คนโคราชเขาเคยให้ถูก เขาเคยให้ถูกสามตัวสองตัวมาแล้ว
อื
อ่างวดนี้เขาเด่นแปดเก้าหกอ่า
ม
แล้วก็ เก้าหกหกเก้าตัวเขาเด่น
อันนี้ มีมีแค่นี้นะ
ใช่ตรงกัน
มันของของผม
สวยนะเนี่ยบนน่ะ
สวยไหม
ใช่สวยสวย
แล้วเลขจำนวนที่ผมเล่าไปเลขสี่ตัวนี้พี่แดงถามในใจว่าพี่แดงชอบตัวไหน
ไม่มีความชอบข้างบนนะที่ว่ามันสวยก็เพราะว่าตรงกับที่เจ๊แดงซื้อไว้เพราะหวยคนโคราชบอกมาตั้งแต่ทีแรกเจ๊แดงก็ลองเชื่อเขาเออมันก็เป็นเลขสวยก็ชอบอยู่
ทางบนทางล่างเอา อืม
แต่ว่าหกหนึ่งมันก็เป็นหวยบน นะคะหวยบน เก้าหก ก็เป็นหวยบนแต่ว่า ของคนโคราชจะอยู่บนแต่ของปู่สี่ศูนย์น่ะมันจะอยู่ล่างแปดหกกับเก้าหกจะอยู่ล่าง แต่ก็ซื้อ
อืมแต่ว่า แต่ว่าหวยของของผมนี่หวยพ่อปู่โดนมันสลับเนี่ยมันมันมันแหวกแนวไปอยู่
อืม อื
<laughs> ของเขาอยู่บนเราอยู่ล่าง
ม ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าผมมั่นใจขนาด ผมมั่นใจนะผมเชื่อปู่ของผม
อืม ยังไงถ้าออกถ้าออกพวกนี้ก็แสดงว่าถูกอยู่แล้วบนล่างเราก็ซื้อบนล่างอยู่แล้วล่ะเนาะ
เพราะว่ามือ เออเราซื้อบนล่างอยู่แล้วไง
อืมบนล่างอยู่แล้ว อืมถ้าซื้อนะ
ถ้าใครไม่ซื้อบนล่างก็ถือว่าดวงดวงไม่ดี
ใช่
ก็
จะ
เลขแค่สี่ชุดเอง
ล่างอย่างเดียวบนอย่างเดียวตายอย่างเดียวเลยอ่า
เออมันก็ตายอย่างเดียวเพราะว่าของ
ตายอย่างเดียว
วันข้างหน้ามันไม่มีใครรู้เพียงแค่ด้านแค่คาดเดาซะว่า
ดีไม่ดี บนล่างแล้วก็
อย่างน้อยเราต้องแทงกันไว้
บนล่างแล้วก็กลับตัวด้วยเนาะ
อืม
<coughs>
แล้วแล้วมั่นใจตัวที่ผมมั่นใจที่สุดนะพูดออกจากใจของผม ผมเป็นคนฝันเป็นคนตีผมเป็นคนเห็นในลักษณะของความฝันนั้นๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อื
ผมมั่นใจหนึ่งหกมาล้านเปอร์เซ็นต์ฟันธงให้เลยครับผม
ม หนึ่งหกมาล้านเปอร์เซ็นต์อ๋อ
มาล้านเปอร์เซ็นต์ผมให้เลยทางบนทางล่างผมจะแทงเท่ากันเลยตัวนี้นะแล้วผมจะมากลับเอาแค่หนึ่งหกหนึ่งล่างบนเหมือนกันแต่แค่ ตัวละสามสี่ร้อยห้าร้อยบาทอย่างนี้นะ
เขา
ถ้าปิด
เขาบอกมาว่าหนึ่งหลักหน่วย
ครับผม
หนึ่งหลักหน่วยบนบนหลักหน่วยหนึ่ง บนหลักหน่วยหนึ่ง อ่า
บนหลักหน่วย
เขาให้เก้าหกกับเขาเขาให้เก้าหนึ่งกับหกหนึ่งมา
บนหลัก
อ่าสวยไหม
อ๋อ เขามั่นใจแล้วก็เลขมันก็ใกล้เคียงเนาะใกล้เคียงของผม
ใช่ ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเขาให้มาศูนย์เก้าหนึ่ง
ก็เก้าหนึ่ง อืม
อืมทีแรกก็ไม่ชอบหนึ่งอ่ะ
เมื่อเมื่อวัน
อืม
วันก่อนของผมก็มีมาให้ให้ไปอยู่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งที่ผมส่งไปให้
อืม
แต่มันมาเปลี่ยนสถานการณ์เมื่อคืนเมื่อคืนก่อนนี้
อืม ค่ะค่ะ
มันมันค่อนข้างจะว่าเลขเลขเลขเก้านะ
ถูกแน่นอน
มันจะม้วนหัวกลับมันเป็นเลขหก
อ๋อได้ได้เนาะ
ครับผม
มันได้ทั้งนั้นเลยเนาะ
ในความฝันในความฝันของผมนะที่แรกผมตีออกหนึ่งเก้าผมก็ส่งมาให้พี่แดงมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
อืม อืม อืม
แต่ปู่มาบอกว่าทำไมวะ ทำไมถึงเอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้นนี่หมายของว่ามันตีผิดเนี่ยมันม้วนห่างซะด้วยไอ้เลขเก้านี่ผมเลยคิด
อืม อืมอ๋อ
เอะใจโอ้มันเป็นหนึ่งหกนี่ว่ะปัญหาตัวนี้เคยออกมาแล้วงวดที่หก
อืม โอเค
หกหนึ่งจำได้ไหม
ใช่ใช่
เออนั่นแหละงวดนั้นผมฝันแบบเดียวกันแล้วผมก็ตี หกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ผมซื้อไว้หมดเลยแต่ว่าผมไปหนักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งดันไปออก
อืม หกหนึ่ง
หกหกหนึ่งนี่แหละผมปูเลยมอมโหยผมแล้วแล้วเลขเนี่ยปัญหาตัวนี้ทำไมโง่จัง
อืม อืม
คือเลขหนึ่งไอ้ไอ้หนึ่งหกกับหนึ่งเก้านี่นี่นี่นะผมผมตื่นขึ้นมาแล้วผมเลยรู้เลย
โอเค สรุปบน สรุปบนฟันธงเก้าหกแปดหก
ครับผม
ศูนย์เก้าหกศูนย์แปดหกนะ สวยแล้วก็ล่างหนึ่งหกหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าสามตัวนะคะ
ครับผม ครับผม
โอเค ขอให้ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันพรุ่งนี้
ครับ
ศาลตัดสิน <laughs> ศาลตัดสินพรุ่งนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นลุ้น
ขอให้พี่แดงโชคดีกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยให้โชคดีกันทุกคน
สา ธุสาธุสา
รวยรวยเลย
สาธุค่ะสาธุสาธุนะคะ
คร
ขอบัคุณมากๆค่ะที่แบ่งปันนะคะเป็นแนวทาง
บ ครับ
ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแต่มั่นใจเต็มร้อย
ครับผม บางที่ ครับสวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ
อ้าวมั่นใจฟันธงมาแล้วอาจารย์ร้อยล้านมา จัดหนักจัดเต็มค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงได้หกหนึ่งกับเก้าหนึ่งมาเก้าหกก็เป็นหวยของปู่สี่ศูนย์นะคะแปดหกก็ของเป็นหวยของปู่สี่ศูนย์มาล่างแต่นี่มันขึ้นบนตรงกับของคนโคราชเลยนะคะแต่หวยปู่สี่ศูนย์ก็ไม่เคยพลาดมาพลาดงวดเดียว คนโคราชก็พลาดมาแล้วสองครั้งรอดูครั้งนี้ถ้าแปดหกมาเก้าหกมาก็ถูกของคนโคราชและอาจารย์ร้อยล้านนะคะท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อพิจารณามากๆนะคะอ่าแต่พิจารณามากเกินไปก็เอา ก็ไม่ถูก <laughs> เจ๊แดงนะแต่ซื้อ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 ไปอย่างนั้นเอาถูกแต่ถ้าพิจารณามากๆตัวนี้แหละมาแน่ๆตัวนี้แหละมาเนี่ยพอไม่มาเนี่ยมันผิดหวังนะคะท่านผู้ชมผิดหวังเอาก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันก็ดวงใครดวงมันล่ะทีเนี้ยตัดสินใจซื้อตัวไหนก็อยู่ที่ท่านจะตัดสินใจนะคะเจ๊แดงไม่ได้มีหวยให้เพียงแต่เอาหวยจากที่อื่นมานำเสนออย่าโทรถามเจ๊แดงหวยตัวไหนหวยตัวไหนมันเยอะมากเจ๊แดงยังตัดสินใจไม่ได้เลยเจ๊แดงหยุดซื้ออยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัวเนี้ยถูกไม่ถูกก็ ลองดูไม่ถูกก็ มันต้องมีผิดมีถูกมีพลาดเนาะเจ๊แดงก็ถูกมาหลายงวดมาผิดงวดหนึ่งก็กินกำไรกินทุนไปแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เอาใหม่ฟื้นตัวใหม่เอา อาจารย์ไหนเด็ดเด็ดดัง ๆ ตรงกันจัดไปเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะเอาพูดมากเจ๊แดงขอลาไปก่อนนะคะ ไปอาบน้ำกินข้าวก่อนลุยงานทั้งวัน เหนื่อยก็เหนื่อย ท่านผู้ชม สู้ไปท่านผู้ชมค่ะ สู้ไปท่านผู้ชมนะคะ บ๊ายบาย